สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับมีอีกหนึ่งหุ้นมาบอกเล่าแล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับในคืนที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นร่วงลงมาเยอะพอสมควรเลยนะครับเมื่อไปดู background ไปดูงบการเงินย้อนหลังแล้วเนี่ยคิดว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเลยทำมาเป็นคลิปลัดคิวมาก่อนเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าจังหวะตอนนี้เนี่ยได้มากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจหุ้นนี้ก็วันนี้ลองมาฟังกันนะครับนั่นก็คือหุ้นของ Accenture นั่นเองนะครับบริการให้คำปรึกษาครบวงจรครับไม่ว่าคุณจะอยากได้คำปรึกษารูปแบบไหนครับ Accenture มี solution ที่ตอบโจทย์ทุกๆอย่างนั่นเองนะครับก่อนไปดูคลิปนะครับขอความกรุณาเพื่อนๆครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันครับเพื่อช่วยดันยอดให้คลิปเนี่ยมีคนถูกมองเห็นมากยิ่งขึ้นนะครับหรือใครที่อยากจะสมัครสมาชิกช่องหรือว่าอยากจะกดไลค์อยากจะติดตามเพจ Facebook ก็ได้เช่นเดียวกันครับแล้วแต่ความสมัครใจเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ช่วย support กันครับจะได้มีกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย Accenture บทบาทที่มากกว่าแค่ที่ปรึกษานะครับ Accenture เนี่ยมีพันธมิตรทาง ธุรกิจที่ครบวงจรมากๆเลยนะครับ Accenture เนี่ยไม่ได้จำกัดบทบาทของตัวเองแค่บริษัทที่ปรึกษาทางการเงินแล้วก็บริษัททางด้านการบริการด้านเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียวนะครับแต่เขาเนี่ยเปรียบเสมือนพันธมิตรทางธุรกิจที่ครบวงจรครับที่จะช่วยให้ลูกค้าของเขาเนี่ยได้รับการปรึกษาที่ มี ประสิทธิภาพแล้วก็แบบเป็นมืออาชีพนะครับ โดยเขาเนี่ยมีลูกค้าในหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับผ่าน solution ที่ปรับแต่งให้ตรงกับความต้องการโดยเฉพาะนั่นเองนะครับเรียกได้ว่า personalize สำหรับลูกค้าแต่ละเจ้าเลยนั่นเองนะครับ Accenture ทำอะไรบ้างนะครับหลักๆ5แกนหลักที่เขาทำนะครับในการขับเคลื่อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงในทุกๆมิตินะครับ Accenture เนี่ยนำเสนอ solution ครอบคลุม5แกนหลักประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอันแรกเลยนะครับก็คือในส่วนของดิจิทัลนั่นเองนะครับในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนะครับ Accenture เนี่ยช่วยลูกค้าออกแบบ และพัฒนาระบบดิจิทัลที่ทันสมัยนะครับครอบคลุมทั้งระบบคลาวด์นะครับ mobile นะครับ IoT นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับยกตัวอย่างเพื่อนๆดูง่ายๆนะครับอย่างธนาคารแห่งหนึ่งนะครับร่วมมือกับ Accenture นะครับพัฒนาแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับผลลัพธ์ก็คือนะครับได้ลูกค้าเพิ่มนะครับยอดขายทางด้านดิจิทัลเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เลยก็คือนะครับประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานแล้วก็ยกระดับให้กับประสบการณ์ของลูกค้านั่นเองนะครับเรียกได้ว่ามีที่ปรึกษาเชิงลึกในการมาช่วยดูแลธุรกิจของเรานั่นเองนะครับในช่วงของการเริ่มต้นหรือว่าดำเนินธุรกิจไปสักช่วงหนึ่งแล้วหรือว่าระดับ professional ระดับที่ต้องการขยายฐาน ของบริษัทเองก็ตามนะครับเรียกได้ว่า Accenture เนี่ยตอบโจทย์ในทุกๆมิติเลยนะครับ อันที่2นะครับเทคโนโลยีนั่นเองนะครับโครงสร้างพื้นฐาน Accenture เนี่ยออกแบบแล้วก็จัดการระบบ IT ได้ด้วยนะเพื่อนๆที่มีความซับซ้อนนะครับปรับให้เหมาะสมกับความต้องการเฉพาะของลูกค้านะครับยกตัวอย่างเพื่อนๆดูนะครับบริษัทชั้นนำทางด้านยานะครับได้รับความร่วมมือกับ Accenture เนี่ยพัฒนาระบบคลาวด์นะครับปรับแต่งระบบเองนะครับทำให้ต้นทุนทางด้าน IT เนี่ยลดลงนะครับการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยรวดเร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็ ข้อมูลทางด้านยาเนี่ยมีการจัดการแบบเป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะครับผลลัพธ์ที่ได้เลยก็คือนะครับเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนะครับลดความเสี่ยงทางด้านของข้อมูลนะครับแล้วก็เสริมสร้างความมั่นคงด้วยนั่นเองนะครับ อันที่3นะครับการดำเนินงานนะครับเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ Accenture เนี่ยสามารถช่วยลูกค้าปรับปรุงประสิทธิภาพนะครับแล้วก็สร้างผลลัพธ์ที่เหนือกว่าได้นะครับยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูง่ายๆนะครับอย่างสายการบินชั้นนำเนี่ยร่วมมือกับ Accenture เนี่ยในการปรับระบบห่วงโซ่อุปทานนะครับผลลัพธ์ก็คือนะครับลดต้นทุนลงได้นะครับระยะเวลาการจัดส่งสินค้าหรือว่าระยะเวลาในการดำเนินงานเนี่ยลดลงนั่นเองนะครับผลลัพธ์เลยก็คือประหยัดเงินนะครับเพิ่มผลกำไรนะครับเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับเรียกได้ว่า หากมีการแข่งขันดุเดือดเนี่ยการมีที่ปรึกษาหรือว่า mentor อยู่ข้างๆที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถดำเนินธุรกิจกิจการได้อย่างถูก way นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่ากลยุทธ์ต่างๆเนี่ยเขาก็มีนะครับและอันที่4นะครับก็คือกลยุทธ์และคำปรึกษานั่นเองนะครับ เป็นบริษัททางด้านการปรึกษาใช่ไหมเพื่อนๆก็ต้องมีวิสัยทัศน์นะครับทางด้านการปรึกษานะครับมีบริการนำเสนอเชิงกลยุทธ์นะครับที่ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยกำหนดทิศทางธุรกิจได้อย่างชัดเจนครับมุ่งสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูง่ายๆนะครับบริษัทค้าปลีกขนาดใหญ่แห่งหนึ่งนะครับร่วมมือกับ Accenture นะครับวางแผนกลยุทธ์ดิจิทัลนะครับ ผลลัพธ์ก็คือนะครับยอดขายออนไลน์เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับได้ฐานลูกค้ามากขึ้นนั่นเองนะครับ และมีการเติบโตอย่างยั่งยืนครับบรรลุเป้าหมายทางธุรกิจนะครับเสริมสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันนั่นเองนะครับ และอุตสาหกรรมหลักๆที่ Accenture เนี่ยเขาให้บริการนะครับก็ให้บริการลูกค้าในหลากหลายอุตสาหกรรมเลยนะครับยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเนาะอย่างหน้าจอตรงนี้ที่โชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับอย่าง สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับทรัพยากรธรรมชาตินะครับการสื่อสารสุขภาพการเงินนะครับรวมถึง AI ที่กำลังมานะครับ เขาก็มีบริการเช่นเดียวกันนะครับพวก Metaverse นะครับ Cyber Security นะครับ Cloud นะครับ Digital Engineering นะครับ Supply Chain นะครับEnergy นะครับ High Tech ต่างๆเนี่ยก็มีแบบครบวงจรเลยนะครับไม่ว่าเราจะอยากได้ solution ที่ ต้องการคำปรึกษาแบบไหนเนี่ยเขามีทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ Accenture นะครับเรียกได้ว่าครอบคลุมมากๆเลยนะครับ ทีนี้นะฮะเรามาดูเหตุผลที่ Accenture เนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับและทำไมในวันนี้เนี่ยเราจะต้องมองหุ้นนี้ด้วยนะครับหุ้นนี้ดียังไงนั่นเองนะครับ อันแรกเลยนะครับมีโอกาสที่จะคว้านะครับ ในการมาของ Generative AI นะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยเขาได้เข้าซื้อกิจการนะครับบริษัททางด้าน AI โดยเฉพาะเลยเพื่อนๆโดยเฉพาะ Generative AI นะครับที่ช่วยให้ Accenture เนี่ยสามารถดึงประโยชน์นะครับจากการเติบโตอย่างรวดเร็วของ AI นะครับกลยุทธ์นี้เนี่ยสามารถผลักดัน Accenture เนี่ยไปสู่อัตราการเติบโตที่มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาอัตราการเติบโตแบบก้าวกระโดด 2 หลักนะครับ การมี AI เข้ามาเนี่ยเป็นไปได้แน่นอนนะครับ และอันต่อมานะครับประการที่2นะครับตัวเลขการจองที่สดใสนะครับ มีลูกค้าหลายรายนะครับ ตบเท้าเข้ามา ใช้บริการของ Accenture นะครับในการขอรับคำปรึกษานะครับ แม้ว่าไตรมาสล่าสุดที่ประกาศออกมาจะลดลงนะครับ แต่ว่าภาพรวมทั้งปีเนี่ยยังดูดีอยู่นะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมีให้เพื่อนๆได้ดูเนาะใน การประกาศไตรมาสล่าสุดนะครับเดี๋ยวจะพูดในเชิงของงบการเงินละกันครับอันนี้เอาปัจจัยกันก่อนนะครับ ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะครับที่จะ แสดงให้เห็นว่า Accenture เนี่ยยังคงน่าเชื่อถือแล้วก็ยังเป็นที่ยอมรับในแวดวงของธุรกิจอยู่นะครับที่เลือก Accenture ในการให้คำปรึกษานั่นเองนะครับ และอันที่3นะครับสถานะการเงินของบริษัทเนี่ยยังคงแข็งแกร่งนะครับมีทีมผู้บริหารที่มีการตัดสินใจอย่างชาญฉลาดแล้วก็เด็ดเดี่ยวนะครับ การซื้อหุ้นคืนของบริษัทเนี่ยแสดงความมั่นใจในอนาคตของบริษัทนะครับในขณะที่การจัดการหนี้เนี่ยช่วยให้มั่นใจได้ว่าฐานการเงินเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ งบการเงินเนี่ยยังดูดีแล้วก็ เติบโตได้อีกในอนาคตนะครับ และอันต่อมานะครับเป็นผู้นำทางด้าน Generative AI Consulting นะครับก็คือ ตัวเนี่ยวางตัวเนี่ยเป็น ผู้ให้บริการทางด้านคำปรึกษาใช่ไหมเพื่อนๆให้คำปรึกษาทั่วราชอาณาจักรนะครับก็คือใครอยาก รู้เรื่องอะไรนะครับอยากให้ ไกด์เรื่องอะไรเนี่ยเขาทำได้นะครับการมี Generative AI เข้ามาเนี่ยก็จะยิ่งช่วยติดอาวุธให้กับ Accenture นะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นผู้นำทางด้านนี้เลยนะครับในการ boost ตัวเองด้วย AI นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดีนะครับหุ้นนี้ก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะครับความเสี่ยงอันแรกเลยนะครับก็คือการชะลอตัวในการใช้จ่ายในธุรกิจนะครับเพราะว่าธุรกิจนี้เนี่ยเป็นอะไรที่จะต้องใช้จ่ายเนาะเพราะว่าการให้คำปรึกษาคงไม่มีใครให้คำปรึกษาแบบฟรีๆแล้วเนาะทุกอย่างก็ต้องใช้เงินครับถ้าลูกค้าไม่ได้ทุนหนามากนะครับไม่ได้มีเงินเพียงพอเนี่ย ก็ การใช้บริการ Accenture อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เนาะ อาจจะตอบโจทย์ลูกค้าที่ระดับกลางๆจนถึง High End ครับที่จะมาใช้บริการของเขาเองนะครับ อันต่อมานะครับ ความผันผวนทางด้านค่าเงินของดอลลาร์นะครับ ยอมรับได้เลยนะครับว่าความแข็งแกร่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยสามารถส่งผลเสียต่อรายได้ของ Accenture ได้มากๆเลยนะครับ อย่างไตรมาสล่าสุดเนี่ยค่าดอลลาร์สูงขึ้นใช่ไหมทำให้ธุรกิจอื่นๆเนี่ยเลื่อนโครงการที่จะปรึกษา Accenture ออกไปนะเพื่อนๆ และอัตราดอกเบี้ยที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับ แม้ว่า จะคงดอกเบี้ยที่เฟดออกมาประกาศเนาะแต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยก็ยังสูงอยู่นะครับ การที่จะใช้บริการเนี่ย ถ้ายังไม่พร้อมจ่ายเงินทั้งก้อนเนี่ยก็ต้องผ่อนจ่ายใช่ไหมเพื่อนๆและมันก็ต้องมีดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งอันตรงเนี้ยก็เป็นความเสี่ยงทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนมุมมองสำหรับผมแล้วก็เท่าที่ผมเคยอ่านบทวิเคราะห์สำหรับหุ้น Accenture มานะครับ หุ้นนี้เนี่ยยังมีมุมมองที่ดีนะครับ ในการ เข้าไปถือหรือว่าเข้าไปลงทุนหุ้นนี้นะครับ อย่างภาพตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะว่ามี partner ที่เข้ามาใช้บริการของ Accenture เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ และอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นเจ้าหลักๆที่เจ้าใหญ่นะครับ อย่าง SAP Adobe นะครับ AWS ของ Amazon นะครับ Microsoft นะครับ Oracle Google ServiceNow Salesforce นะครับ ก็ใช้บริการให้คำปรึกษานะครับจาก Accenture เช่นเดียวกันนะครับ การมาของ Generative AI เนี่ยน่าจะให้โมเมนตัมที่ดีกับหุ้นนี้นะครับ และคาดว่าจะเติบโตเป็นตัวเลข 2 หลักนะครับ คาดว่าจะเติบโตต่อปีเนี่ยประมาณ 12% ต่อปีนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเป็นการวิเคราะห์แล้วก็เป็นแค่มุมมองส่วนตัวของผมเองนะครับ เพื่อนๆลองฟังแล้วก็เอาไปทำการบ้านต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบธุรกิจนี้นะครับที่ วางตัวเป็นคนให้คำปรึกษาแก่ธุรกิจอื่นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าลงทุนได้นะครับ แต่หากยังไม่ชอบธุรกิจนี้นะครับ ก็อาจจะข้ามไปก่อนนะครับ หรืออาจจะ watch list ไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับพื้นฐานแล้วก็ ภาพรวมของ Accenture นะครับว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ทีนี้นะฮะเรามาดูงบการเงินแล้วก็พื้นฐานหุ้นโดยละเอียดกันดีกว่านะครับ ว่าหุ้นนี้เนี่ยทำอะไรยังไงนะครับ หุ้น Accenture นะครับ ตัวย่อ ACN นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 345 เหรียญนะครับ 1 ปีที่ผ่านมาทำผลตอบแทนได้ดีมากๆเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 33.93% ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับ 5 ปีนะครับ ให้ผลตอบแทน 105.08% นะครับ 10 ปีนะครับ ให้ผลตอบแทน 378.21% ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ถ้ามาดูที่ 52 week range นะครับ ตอนนี้ก็อีกประมาณ 30-40% ครับ ก็จะแตะ 52 week high ได้นะครับ ราคาตอนนี้ก็เรียกได้ว่าย่อลงมาพอสมควรนะครับ และถ้าเพื่อนๆมาดู PE ตอนนี้นะครับ PE forward อยู่ที่ประมาณ 28.33 นะครับ ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ หุ้นนี้มีจ่ายปันผลด้วยนะครับ จ่ายปันผล forward อยู่ที่ประมาณ 1.5% โดยประมาณนะครับ Market Cap ของหุ้นนี้อยู่ที่ประมาณ 216.93 billion นะครับ ถือว่าเป็นหุ้น Mega Cap นะครับ เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ทีนี้นะฮะเรามาดูงบการเงินจาก Trading View กันบ้างนะครับ ว่าหุ้นนี้เนี่ยอะไรยังไงกันบ้างนะครับ หุ้นนี้นะครับถูกก่อตั้งในปี 2009 นะเพื่อนๆ และนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของหุ้นนะครับ มูลค่าตามตลาดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีเงินสดเทียบเท่านะครับ มูลค่ากิจการนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูตามนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับการเติบโตและการทำกำไรนะครับ แท่งสีน้ำเงินจะเป็นรายได้นะครับ จะเห็นว่ารายได้เนี่ยเติบโตขึ้นแบบเป็นขั้นบันไดเลยนะเพื่อนๆ ก็โตขึ้นตลอดนะครับ และก็รายได้สุทธิก็คือแท่งสีฟ้าแท่งเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ก็เติบโตขึ้นโดยตลอดนะเพื่อนๆ และกำไรสุทธินะครับ หลักประกันสุทธิก็มีการเติบโตขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ รายได้นะครับต่อปีนะครับอยู่ที่ประมาณ 64.11 billion นะครับเพื่อนๆ และหักต่างๆนะครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วนะครับ กำไรนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 6.87 billion นะครับต่อปีก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับในการนำไปลงทุนต่อนะครับบริหารกิจการต่อนั่นเองนะครับ ทีนี้นะฮะรายได้หลักๆของเขาเนี่ยมาจากอะไรกันบ้างนะครับ รายได้หลักของเขาเนี่ยมาจาก Product นะครับเป็นส่วนหลักนะครับ ตามมาด้วย Health and Public Service นะครับก็คือการให้บริการทางด้านสุขภาพนะครับแล้วก็สาธารณะบริการทั่วไปนะครับ Financial Service นะครับ Resource นะครับ Communication Media แล้วก็เทคโนโลยีนะครับ ก็เรียกได้ว่าการให้คำปรึกษาของเขาเนี่ยกระจายไปในหลากหลาย sector นะครับ และรายได้ของเขาเนี่ยมาจาก United States หรือว่าอเมริกาเนี่ยเป็นอันดับที่1นะครับ ตามมาด้วยยุโรปนะครับ Growth Market นะครับ North America แล้วก็ไอร์แลนด์นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่ายังคงกระจายอยู่ในโซนของอเมริกายุโรปนะครับ โซนเอเชียของเราเนี่ยก็ยังมีสัดส่วนที่ค่อนข้างน้อยอยู่นะครับ แต่หากขยายมาในโซนเอเชียเนี่ยก็จะเติบโตได้อีกเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ ทีนี้นะครับการทำรายได้นะครับไตรมาสนะครับ ประจำปีนะครับก็จะเห็นว่ามีพลาดบ้างได้บ้างนะครับ ปะปนกันไปนะครับ ให้ดูรายไตรมาสนะครับก็นี่นะครับ มีได้บ้างพลาดบ้างนะครับ ผลประกอบการครับ ปลายปีนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมานะครับ ก็เอาชนะไปได้ตลอดนะครับ การจ่ายเงินปันผลเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วเนาะก็ยัง safe อยู่นะครับ Payout Ratio อยู่ที่ประมาณ 43.69% นะครับจากเว็บไซต์ TradingView นะครับและประวัติการจ่ายปันผลนะครับตั้งแต่ปี 2019 มาจนถึงปี 2023 นะครับก็มีการขึ้นเงินปันผลอย่างต่อเนื่องนะครับก็เรียกได้ว่าไว้ใจได้นะครับจ่ายปันผลเป็นรายไตรมาสนะครับ และให้เพื่อนๆดูความมั่นคงทางการเงินของหุ้นนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นหุ้นที่หนี้น้อยมากๆเลยเพื่อนๆดูแท่งสีชมพูสินะครับเพื่อนๆและก็หนี้ลดลงด้วยนะครับและความ แข็งแกร่งของเขาก็คือมีเงินสดหมุนเวียนเนี่ยเยอะมากนะครับและเงินสดและรายการเทียบเท่า สินทรัพย์ที่สามารถแปลงเป็นเงินสดได้สูงมากๆเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นบริษัทที่ร่ำรวยนะครับแล้วก็ แข็งแกร่งนะครับมั่นคงนะครับ มาดูสินทรัพย์แล้วก็หนี้ระยะสั้นนะครับในระยะสั้นเนี่ยสินทรัพย์มากกว่าหนี้นะครับในระยะยาวก็เช่นเดียวกันครับสินทรัพย์มากกว่าหนี้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูไตรมาสของหุ้นนี้นะครับโดยละเอียดเมื่อกี้เป็นภาพคร่าวๆเนาะให้ดูไตรมาสโดยละเอียดของหุ้น Accenture นะครับให้ดูตั้งแต่ปี 2019 มาจนถึงไตรมาสล่าสุดนะครับก็คือกุมภาพันธ์ปี 2024 นะครับอันนี้อัปเดตล่าสุดเลยนะครับ EPS จาก 1.74 นะครับก็โตมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆมา 3 นะครับแล้วก็มีไตรมาสล่าสุดที่ลดลงเล็กน้อยนะครับ อันที่ลดลงเล็กน้อยนี่แหละเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้หุ้นร่วงนะครับในคืนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ และถ้าเพื่อนๆมาดูการเอาชนะไตรมาสเนาะก็มีเขียวมากกว่าแดงนะครับมีแดงให้เห็นบ้างเล็กน้อยนะครับการเติบโตของ revenue หรือว่าราคาเนี่ยจาก 11.06 billion ครับเติบโตมาเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 15.80 billion นะครับการเติบโตต่อปีเนี่ยเติบโตบ้างนะครับติดลบบ้างนะครับ มีตัวเลข2หลัก1หลักแล้วก็ติดลบให้เห็นได้ประปรายนะครับก็เรียกได้ว่าพื้นฐานหุ้นเนี่ยก็ยังคงแข็งแกร่งนะครับและก็ยังคงไว้วางใจได้นะครับสำหรับหุ้นนี้นะครับ ไตรมาสล่าสุดที่เพิ่งประกาศออกมาเมื่อวันที่ 21 มีนาที่ผ่านมานะครับ ก็ EPS เนี่ยเอาชนะไปได้นะครับ ในส่วนของ Revenue เนี่ยพลาดไป 40 million นะครับ การเติบโตต่อปีเนี่ยติดลบ 0.1 year over year นะครับจึงทำให้หุ้นเนี่ย ติดลบไปนะครับในคืนที่ผ่านมาประมาณ 9.31% เลยนะครับก็เรียกได้ว่าใครที่เข้า ในช่วงคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็น่าจะได้ราคาต่ำพอสมควรครับเพราะหุ้นนี้เนี่ยนานๆเขาจะย่อมาให้เราได้เก็บนะครับหุ้นเนี่ย ถ้าไม่มีเหตุอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยย่อเลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆมาดูนะครับ เรตติ้งจากนักวิเคราะห์นะครับมีให้ทั้ง Buy แล้วก็ Hold นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่า Generative AI เนี่ย ที่เขาเนี่ยได้ซื้อบริษัทนั้นเข้ามาเนี่ยทำให้มียอดจองนะครับมากขึ้นนะครับและ คิดว่าในไตรมาสถัดไปเนี่ยจะสามารถทำกำไรได้แน่นอนนะครับถ้าเขา ใช้บริการของ AI ได้อย่าง เข้าที่เข้าทางนะครับหุ้นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งหุ้นที่น่าจับตาลองเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้นะฮะเรามาดูการจ่ายเงินปันผลของหุ้นนี้กันบ้างนะครับ ในส่วนของ payout ratio เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วเนาะ 5 ปี growth rate เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11.55 ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ และการขึ้นเงินปันผลติดต่อกัน 4 ปีนะครับ หุ้นนี้ก็จ่ายเงินปันผลค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ หุ้นนี้เนี่ยเพิ่งประกาศจ่ายปันผลครับในคืนที่ผ่านมานะครับ จ่ายเงินปันผลนะครับ 1.29 เหรียญต่อหุ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้เงินปันผลจากหุ้นนี้นะครับเพื่อนๆเข้าลงทุนก่อนวันที่ 10 April นะครับ ให้ดูประวัติการจ่ายเงินปันผลสำหรับหุ้น Accenture นะครับ หุ้นนี้เกรดการจ่ายเงินปันผลได้เกณฑ์ B ลบนะครับ ให้ดู Max เลยนะครับ จากแต่ก่อนเนี่ยจ่ายเงินปันผลเป็นรายปีนะครับ ขยับมาเป็น 2 ครั้งต่อปีนะครับ แต่อัตราการเพิ่มเงินปันผลเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะเพื่อนๆ และตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมาครับ ปรับเปลี่ยนเป็นมาจ่ายเงินปันผลเป็นรายไตรมาสนะเพื่อนๆ จากต่อปีเป็น 2 ครั้งต่อปีเป็นรายไตรมาสนะครับ และการเพิ่มขึ้นของเงินปันผลเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ เรียกได้ว่าเยี่ยมเลยนะครับสำหรับหุ้นนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้หุ้นนี้นะครับ หุ้นนี้จ่ายปันผลในเดือนมกรานะครับ เมษายนนะครับเพื่อนๆ เดือนตุลานะครับ เดือน 7 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็เดือน 10 นะครับ เผื่อเพื่อนๆ จะวางแผนในการเข้าลงทุนหุ้นนี้นะครับ ทีนี้นะฮะเรามาดูคู่แข่งของหุ้น Accenture กันบ้างนะครับ ว่าใครเนี่ยเป็นคู่แข่งที่น่าจับตามองของหุ้นนี้กันบ้างนะครับ หุ้นที่ให้คำปรึกษาเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีหุ้นของ IBM นะครับ International Business Machine Corporation นะครับ INFY นะครับ CGEMY นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยคุ้นแล้วเพื่อนๆ บริษัท IT นะครับ บริษัท CTSH นะครับ แต่ถ้ามาดู Market Cap เนี่ย Accenture เนี่ยก็เรียกได้ว่ากินขาดในทุกๆ บริษัทเลยนะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆดู total return ของหุ้นนี้นะครับ 1 ปีที่ผ่านมานะครับ หุ้นที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือหุ้นของ IBM ซะงั้นเพื่อนๆ Accenture แพ้ IBM ไปเฉยเลยนะครับ 3 ปีที่ผ่านมานะครับ หุ้นที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดก็ยังคงเป็น IBM นะครับ 5 ปี 5 ปีเนี่ย Accenture เอาชนะไปได้นะครับ เอาชนะ IBM ด้วยนะครับ ให้ดูที่ Max เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเทียบกันได้หรือเปล่านะครับเทียบกันไม่ได้นะ เพราะว่า แต่ละหุ้นเนี่ยเข้าตลาดได้ไม่พร้อมกันเนาะ ก็พอจะเห็นภาพนะเพื่อนๆ เมื่อกี้ ทีนี้นะฮะเรามาดูเรตติ้งจาก นักวิเคราะห์กันบ้างครับ หุ้นของ ACN ตอนนี้เนี่ยนักวิเคราะห์ Seeking Alpha แล้วก็ Wall Street เนี่ยแนะนำให้ buy นะครับ ส่วนอีกสำนักหนึ่งแนะนำให้ hold นะครับ ในขณะที่หุ้นอื่นๆก็ตามนี้เลยเพื่อนๆ ลองดูเป็นไอเดียนะครับ ถ้ามีหุ้นที่เพื่อนๆสนใจอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูการให้คะแนนนะครับจากนักวิเคราะห์นะครับ ในส่วนของ valuation เนี่ย ACN เนี่ยแพงมากๆนะครับ แพงกว่า IBM นะครับ อัตราการ growth เนี่ย ถือว่าดีกว่า IBM นะครับ อัตราการทำกำไรเนี่ยก็หุ้นที่ให้คำปรึกษาเนี่ยทำกำไรได้ดีทุกตัวเลยนะครับ โมเมนตัมเนี่ย ACN เนี่ยก็ยังน้อยกว่าในส่วนของ IBM นะครับ แล้วก็ EPS Revision เนี่ย IBM ทำได้ดีกว่าซะงั้นนะเพื่อนๆ อันนี้ก็ฟังหูไว้หูนะเพื่อนๆ ลองดูเป็นไอเดียละกันนะครับ ทีนี้นะครับพูดกันมาเยอะแล้วนะครับ เรามาดูเทคนิคกันบ้างนะครับ ในคืนที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปนะว่าหุ้นร่วงหนักมากนะครับ ประมาณ 9% กว่าๆนะครับ จะเห็นว่าหุ้นนี้เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่นะ30 ตุลานะครับ ก็ขึ้นมาตลอดนะเพื่อนๆ มีย่อแล้วก็ขึ้นต่อย่อแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ และเพิ่งจะลงหนักๆนะครับ จากการพลาดไตรมาสล่าสุดนะครับ ที่เติบโตลดลงนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเข้าเก็บนะครับ ไม้แรกให้ไว้ที่ประมาณ 334 ละกันนะครับ ไม้ที่ 2 กลางๆครับ ไม่ลึกมาก 314 นะครับ แล้วก็ไม้ที่ 3 ประมาณ 291 ละกันนะครับสำหรับหุ้นของ Accenture นะครับ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจภาพรวมของ Accenture แล้วเนาะว่าหุ้นนี้เนี่ยนอกจากที่เขาจะเก่งทางด้านให้คำปรึกษาแล้วเนี่ยเขายังกระจายตัวเองนะครับไปยังหลากหลาย sector นะครับ เก่งในทุกๆด้านนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่ามีเรื่องไหนที่ เขารู้เนี่ยเขาก็สามารถให้คำแนะนำไกด์ธุรกิจในการเติบโตได้อย่าง มืออาชีพแล้วก็มั่นคงนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจหุ้นนี้นะครับ รวมถึงใครที่ชอบหุ้นนี้นะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ รวมถึงใครที่มีไอเดียหรือว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นอื่นๆนะครับ เกี่ยวกับช่องเกี่ยวกับคลิปนี้ หรือว่าเกี่ยวกับตัวผมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกของการลงทุนนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ